สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ BMW S พัน XR นะครับ เข้ามาติดเป็นกระเป๋าติดถังน้ำมันของ SHAD นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น อี หนึ่งศูนย์ พี นะครับ ขนาดความจุประมาณ สิบ ลิตร มันจะมีด้วยกันประมาณ สาม ไซส์นะครับ ไซส์เล็กกว่านี้จะเป็นรุ่น อี ศูนย์สี่ ขนาดประมาณ สี่ ลิตรนะครับ ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไซส์กลาง สิบ ลิตร อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นประมาณ สิบหก ลิตรนะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย นี่ ด้านบนจะสำหรับใส่โทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนเปิดขึ้นมา ด้านในก็ประมาณนี้เลย มันจะเป็นเหมือนเอ่อพลาสติกแข็งๆหน่อยนะครับ ใส่เสื้อผ้าใส่กระเป๋า ใส่โทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่สาย ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์นะ แล้วก็จะมีพวกถุงคลุมกันน้ำให้สายสะพายให้นะครับ นี่ มันจะแถมมาให้ในชุดเลย แต่กระเป๋าตัวนี้สามารถลุยฝนมันกันน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ปิดปุ๊บ อ่า นี่มันจะปิด ปิดแล้วก็สามารถใส่กุญแจล็อกได้นะครับ กันขโมยกันหายได้ แต่ตัวนี้วิธีการถอดกระเป๋าเพียงแค่ดึงนะครับ ดึงแล้วก็เราก็สไลด์ออกได้เลย เพราะว่ามันจะมีหมุดใต้ให้ นี่ กระเป๋ารุ่นนี้เป็นกระเป๋า อี หนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้ามือเดียวน่าจะยากต้องใช้ประมาณสองมือนะครับ แต่ถามว่าแน่นไหม แน่นมาก แล้วก็ไม่ทำให้พวกถังอะไรเราเป็นรอยด้วยนะครับ มันจะลอยขึ้นมา ขนาดก็กำลังดีเลย ไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพินล็อกอย่างเงี้ย พินล็อกสามารถเบิกตรงรุ่นได้ ลูกค้าสนใจติดตั้งตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับติดตั้งบนถังน้ำมันโดยเฉพาะนะ ถ้ารถรุ่นไหนที่มันไม่มีหัวน็อตตรงถังน้ำมันก็อาจจะใส่ไม่ได้นะครับสนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้เลยครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น อี หนึ่งศูนย์ พี นะครับ ขอบคุณครับ